ซาลิกะตักดีรุลอาซีซิลอาลีม นี่แหละคือการกำหนดของอัลลอฮฺตะอาลา ผู้ทรงเกรียงไกรอัลอาซีซหมายถึงผู้ทรงเกรียงไกร อัลอาซีซฟิลกอดร ฟิลกอดรี พระองค์เองเนี่ยเป็นผู้ที่มีเกียรติสูง อาซีซุน อิซซะตุอิซซะตัลกะฮรี และพระองค์ก็กำราบทุกอย่างอยู่ในอำนาจของพระองค์หมดเลย อาซีซุลอิมตินา อิซซะตัลอิมตินา พระองค์เกรียงไกรไม่มีสิ่งใดที่สามารถจะมา ลดทอนอำนาจของพระองค์ได้เลยแม้แต่นิดเดียว นี่คืออัลอาซีซ ซุบฮานัลลอฮ์ นะถ้าไม่ใช่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลอาซีซพระองค์จะสร้างท้องฟ้าและแผ่นดินได้อย่างไร แล้วมันไม่สามารถจะเอาไปเทียบได้เลยกับ สิ่งที่พวกมุชริกีนกำลังตั้งภาคีกับพระองค์ คิดสักหน่อยได้ไหม น่ะจุดประสงค์ก็คือต้องการให้คิดเนี่ยเนี่ยเสียหายขนาดไหน คนที่ดื้อกับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะถึงอย่างไรพวกเขาไม่สามารถที่จะต้านทานอำนาจของอัลลอฮ์ตะอาลาได้แน่นอน เหมือนกับที่พระองค์บอกกับท้องฟ้าและแผ่นดิน จะยอมหรือไม่ยอมสุดท้ายก็ต้องตามระบบของอัลลอฮ์ตะอาลาไอ้พวกมุชริกีนพวกนี้จะศรัทธาไม่ศรัทธาสุดท้ายก็ต้อง เป็นไปตามกำหนดและกฎเกณฑ์ของพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาตายไปแล้วต้องไปไหน ค้านอัลลอฮ์ตะอาลาได้ไหมไม่มีทางเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์คืออัลอาซีซ ผู้ทรงเกรียงไกร ผู้ทรงอำนาจที่สุดอัลอาลีมผู้ทรงรอบรู้ทุกๆอย่าง นะผู้ทรงรอบรู้ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นอย่างไรพระองค์สร้างมนุษย์เอง นะครับแล้วก็พระองค์รู้ว่านิสัยของมนุษย์เป็นอย่างไรพระองค์รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรา อะไรคือบทบัญญัติที่เหมาะสมสำหรับมนุษย์นั่นแหละพระองค์ถึงบัญญัติบทบัญญัติแต่ละอย่างมาให้กับเรา อย่าลืมนะครับว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างเรา เป็นผู้ให้ริสกีกับเราแล้วพระองค์จะไม่รู้หรือ ว่าเราต้องการอะไร พระองค์รู้ว่าเราจำเป็นต้องใช้ปัจจัยยังชีพอะไรให้มีชีวิตอยู่แล้วพระองค์จะไม่รู้หรือว่าเราต้องการระบบและระเบียบอะไรในชีวิตเพื่อให้การใช้ชีวิตของเรามันดีที่สุดในขณะในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น อย่าใช้เฉพาะริสกี ของอัลลอฮฺตะอาลาแต่ไม่ยอมใช้ บทบัญญัติของพระองค์